สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบปะพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้วเนาะค่ะ ได้ยินบ่ค่ะพี่น้อง ได้ยินบ่จ้ะ มื้อนี้เฮามีภารกิจเนาะค่ะ ชีวิตประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ สิมาตากปลาค่ะมื้อนี้หลังจากเมื่อวานนี้ได้ปลามาเนาะ เฮาก็มาคั่ว มาทำความสะอาดเอาเกล็ดเอาขี้เอาหยังออกแล้วก็ล้าง ล้างแล้วเฮาก็มาหมักนะคะยามมื้อเช้าเฮาจะมาหมักพี่น้องแช่น้ำแข็งไว้ก่อนคืนหนึ่งเนาะค่ะ เช้ามาเฮาก็มาหมัก หมักให้มันได้รสชาตินะพี่น้อง ค่ะ เอาพอดีพอดีบ่เค็มนะคะ ไม่เค็ม เฮาก็จะได้เวลาตากอะค่ะยามมื้อเช้า พอตอนนี้แดดยังบ่ถึงพี่น้อง เพราะว่าแดดก็มาแล้วล่ะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นอันหน้าบ้านหม่องเลาะโรงจอดรถเนาะค่ะ มันก็จะมีต้นไม้บังแหน่ แสงก็เลยบ่ทันได้มาฮอดเนาะพี่น้อง ก็พอดีตากไว้ถ่า มันถ้าแดดออกมาแล้วมันสิฮ้อนแฮงนะคะพี่น้อง เห็นฉันบ่ค่ะ ตากปลาค่ะพี่น้อง ตากปลา นี่แหละค่ะชีวิตประจำวัน พอเฮาตากแต่เช้าจั่งซี้ ประมาณบ่ายโมงจั่งซี้ค่ะ เฮาก็จะเก็บไปเข้าพวงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งสิส่งเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มันจะเป็นปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวแบบ ภาษากลางจักเพิ่นเอิ้นปลาอีหยัง แต่ว่าภาษาอีสานเอิ้นปลาอีแป้งค่ะพี่น้อง ปลาขาวอีแป้งเพิ่นว่าเนี่ย เป็นแบบเนี้ยค่ะ ก็จะตากไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะแล้วพี่น้อง ส่วนตัวใหญ่มันเฮากะเหมือนเดิมค่ะ ย่าง อย่าเคียงนำข่อยเด้อ ก็อยากสวยอยากหยังเนาะ ผมก็ได้ <laughs> ก็เลยบ่มัด <laughs> อันใดบ่งามซ่างมันเนาะค่ะ หน้าตาบ่สวยก็ซ่าง No สน no care นะคะ เพราะว่ามันเลือกไม่ได้ ใครๆก็อยากเกิดมาสวย แต่มันไม่สวยอะ ทำยังไงอะ เงินก็ไม่มีไปเสริมเหมือนเขาอะ <laughs> เอาธรรมชาติ ธรรมชาติเฮาน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเคียงนำข่อยเถาะ ข่อยก็อยากให้ ข่อยบ่อยากให้ผมข่อยแบบว่ามันอันนี้นะพี่น้อง มัดหลายมันงอจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยบ่อยากมัด นอกจากว่าเวลาเฮ็ดคั่วปลาหรือว่าเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังจั่งซี้ก็จะเอาหมวกครอบเอาอะค่ะพี่น้อง เป็นคนบ่ค่อยมัดผมจักเท่าใดเนาะค่ะ ซ่างมันเถาะ เอาเน้นทำมาหากินนี่แหละเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิอยู่รอดเท่านั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง สมัยนี้ อย่าเพิ่งถามหาความรวย เอาแค่พออยู่พอกินก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เฮาก็จะตากไปเรื่อยๆ พี่น้อง มื้อวานนี่ไปเอาปลา บ่ทันได้ลงให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ไปเอาปลา บ่แม่นปลาพวกนี้เด้ค่ะ ยามมื้อแลง ประมาณ 5 โมงไปเอาปลานิล ปลานิลเขื่อนน่ะค่ะพี่น้อง ปลานิลเพิ่นยกสะดุ้งอะค่ะ สะดุ้งใหญ่แหมพี่น้อง ผู้เพิ่นหาเป็นเนาะ เป็นแพน้อยๆ ติดเรือแหมพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เอาสะดุ้งติดไปนำ ยกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ยามมื้อแลงเพิ่นก็ขึ้นมาจั่งซี้นะคะ เมื่อวานลาวก็ได้หลายอยู่ บ่ทันได้ลงคลิปให้เบิ่ง แต่ไปถ่ายมาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง มันค่ำก็เลยบ่ได้ลงให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตประจำวันของผู้ข้ามีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง วนเวียนอยู่แต่กับปูกับปลานี่ล่ะค่ะ บอกบุญพี่น้องเด้อค่ะ วันที่ 10 มีนาคม 2564 นะคะ เป็นบุญค่ะพี่น้อง บุญผะเหวด มื้อวันที่ 10 เป็นวันรวมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากมาร่วมแห่บุญผะเหวดนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว เป็นบุญใหญ่ บุญมหาชาติ แต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดพาทำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ทางโซนภาคอีสานก็พอจะรู้จักเนาะค่ะ บุญผะเหวด ฟังเทศน์มหาชาติ ฟังเทศน์ เป็นบุญมหาชาติ กะเฮ็ดได้หลายปีแล้วล่ะพี่น้อง อยู่บ้านก็ได้ ก็เลยพาเฮ็ดต่อเนื่องเนาะ ผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นพาเฮ็ดพี่น้อง เฮาก็บ่ค่อยได้เข้าใจดอกเรื่องบุญก็ได้เนาะว่า มันหมายถึงอิหยัง ประเพณีบุญ บุญผะเหวดนะคะพี่น้อง ฉันก็อธิบายบ่ถูก ผู้เฒ่าเพิ่นค่อยเว้าให้ฟังดีเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญกะ มื้อวันที่ น่าจะเป็นวันที่ 11 อะพี่น้อง มื้อแห่นะคะ แห่บุญผะเหวดนะคะ เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ค่ะ อาจจะบ่หลายก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องนะ เพียงแต่ว่า สื่อให้เห็น สื่อให้รู้ว่าประเพณีบ้านเฮามีแบบนี้นำจั่งซี้นะคะ ตากไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องจนกว่ามันสิแล้วพุ่นละ อาจจะมีเสียงแปลกปลอมเขาในรถในเด้อเอ้ยใน <laughs> ไร่เด้อค่ะ <laughs> บ้านอยู่ติดทาง <laughs> รถก็สิผ่านไปผ่านมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เป็นธรรมชาติเรียวๆ เมื่อวานได้ปลาบ่ค่อยสดปานใดพี่น้องเพราะว่า เพิ่นลงแต่เช้าเนาะค่ะลงประมาณ6 โมงเช้า6 โมงเช้าเพิ่นไปจังซี้นะคะพี่น้องเห็นชัดบ่ค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวจะหมุนกล้องก่อนนะคะ ยานมุเจ้าบ่เห็นนะคะพี่น้อง กลัวไม่เห็นนะจ๊ะ บ่เห็นหน้าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน บ่รู้ว่าสิตั้งกล้องแนวใดมันจั่งค่อยสิเห็นนะคะ มองเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย เอาแค่เห็นปลาก็พอนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเงยหน้านิดนึงนะจ๊ะ เพื่อพี่น้องอยากเห็นเนาะ ได้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ ยานล่มกับพ้องกัน พามาตากปลาค่ะ พามาตากปลา เป็นกิจวัตรประจำวันค่ะพี่น้องค่ะ ปลานี้เพิ่นจะขึ้นมือเว้นมือค่ะพี่น้อง วันเว้นวัน วันนี้ไม่มาพรุ่งนี้มาจังสินะคะกับเพิ่นกับบ่ได้ลงทุกมือเนาะเป็นปลาตุ่มเนาะค่ะพี่น้อง ปลาตุ่มแต่เป็นปลาธรรมชาตินี่แหละค่ะเพิ่น ใส่ตุ่ม มื้อนี้มาแต่เช้าจักหน้อยกินข้าวกินน้ำกันไปเนาะ ยามมื้อเช้ายายปึงกะสิ บางมื้อก็กินกาแฟกับ ปลาตังโกแน่ จังซี่ล่ะค่ะหาลางมื้อก็บ่กินดอกเพราะว่า เอาแล้วแต่มื้อ <laughs> คันกินแล้วมันนอนบ่หลับแหมพี่น้องยามมื้อคืนมาฉันสินอนบ่หลับจักว่าเป็นหยังคันกินกาแฟ แต่ว่าบางที ฉันก็คิด ว่าจะ เฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้มัน ยามกลางเว็นเนี่ยเป็นเพลียๆจังซี้นะคะก็เลยกิน สู้วนไปนะคะ ฉันยังดีอย่างที่ว่า ฉันยังมีแนวเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง พอบ่ได้คิดปานใด ส่วนผู้เพิ่นที่บ่ได้อยู่ใกล้น้ำคือฉัน กะมีอันใดก็เฮ็ดไปซะก่อนค่ะพี่น้องในช่วงนี้เนาะ วิกฤตคือกันทั้งเบิดล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมจ๊ะ ตากปลาค่ะ เนี่ยพี่น้องมึงดู ข่อยเตี้ยแฮงบ่หมู่เจ้าว่า ยายปนสูงแค่ 150 กว่าๆ นิดๆ นะจ๊ะ เป็นคนตัวเล็กค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะ สู้ค่ะ สู้